โดนครับผม
ตังรู้
ขนหัวโดนครับ มีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก
ตอนเช้าไม่ได้เก้งที่วะต้อง3 ชั่วโมงไง
มีน้ำหนักครับผม โลนึงน่าจะไม่อยู่ครับ ปลาอยู่หิน
ครับครับ
สวยงามครับผม
ใจเย็นใจเย็นเอ็ม
ไม่เล่นเลยไปเยอะเยี่ยมไปได้เลย
แม่เราอยู่ไหน
ปลาช่อนครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
อุ้ยโอ้ย ตกใจขอหรือเปล่าวะ
อย่าเว้ยอย่าเว้ย
วิ่ง
อย่าไปพัน
หัวล้างมาไหมลูก
ขึ้นไฟลงมา
นู่นนะ นู่นนะขึ้นอยู่ครับ
อ๋อคู่ตัวนั้น
ใช่ครับคู่มัน
ครับครับ
อุ้ย ดิ้นแข็งจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
พี่เจ ไปไหนเลยพี่เจอ่ะพี่ทิ้งไงพี่เจไหมพี่ทิ้ง
<laughs>
เต็มขาตั้งแต่เวลาอยู่ในเรือก็เห็น
สวยครับ
เป็นไก่อยู่
นี่ฮะ สวยงามครับสีชมพูหวานเจี๊ยบ
เป็นไก่อยู่ภูเก็ต
ลืมกด
บ้านนั้นเลย
<laughs> โดนอีกแล้วครับ
ไม่มั่นใจพี่เจ
ดึงดังกล้าวเลยแต่เดียว โอ้นี่ข้างท้ายครับปลาข้างท้ายครับผม ปลามองฮะ
โอ้โหพี่เจ
ตัวนี้ผมว่าไม่เล็กนะพี่ ตัวนี้ไม่ธรรมดานะ
เก๋าไอ้ผม
ยับ ตีมาแล้วนี่ตีคู่มาแล้วนี่
ทวงความเก๋าคืน
ห่านของผมทีนี้
<laughs> พี่คิดว่าเป็นปลาอะไร
ผมว่าโจรทีนี้
ช่อนนะ
ครับ
ดูมันตื้อๆยังไงนะ สวยงามจริงๆครับ อุ้ยอุ้ยไม่เล็กฮะตัวนี้ผมว่าไม่เล็กแน่ ไซส์3ขึ้นฮะยังไงก็3ขึ้นแน่
มาทั่วสิ รถไฟทั่วเลย
ไม่เป็นไรรอดใหม่รอดใหม่
มาเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
ไม่เล็กฮะยังไงก็ไม่เล็กแน่ตัวนี้พี่
ในนั้นน่ะแก้วนม
ดีๆพี่เลี้ยงหน้ารอกให้พอดิบพอดี
ในตุ้งนู้นไม่แบบนม ไอ้โน่นนมปังมันงับในตุ้งนั้นไหนตา
ชุดพี่เอ็มครับ จากสุราษฎร์ครับผม
ตุ้งนั้นตาเลยนมปังมีซ้ายไม่มี
จากพนมฮะ
นี่เคยทักกับลุงนี่
อะไรน้องเอ็มซ่อนเหรอ
โจรครับ
ชนครับ
โอ้ยชนอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่เล็กครับ
ได้ครับตัวนี้ใช้ได้ครับ
ไม่เล็กครับผม
สวยครับสวยครับ
อำเภอติดปิดแต่แล้วไหมพี่เจ
มาแล้วฮะ
อำเภอ
ปลาสีปลาครับผม
ผมว่าแล้วครับยังไงก็ต้องสามขึ้นครับ
สีปลาครับ
มือสังหารมาเองฮะ จากสุราษฎร์ครับผม
โอ้ใหญ่เว้ย
ปลาสีครับ
แต่ยังเล็กกว่าแล้วหน่อยมั้ย
ปั๊บ
โอ้
โดนครับผม
สูสีกันนะเนี่ยแต่ว่า
สุดยอด
เอาเจ้าของครับถือด้วยครับเจ้าของ
เยี่ยมมาก
ลงมาเลยครับ
มืดหน่อยนะพี่ย้อนแสงสวยงามฮะเห็นหน้าชัดอยู่โอเคครับผม
กินเต็มปากเลยมั้ย
สวยงามครับ โอเคฮะ โดนแล้วครับผม ทีมงานนี้โดนแล้วแล้ว พี่เอ็มครับพี่เอ็มครับพี่เอ็ม
พูดบ้านนะ
คิดว่าเป็นปลาอะไรครับพี่
น่าที่ชนแต่
น่าจะช่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชม
ชน
อะไรนะพี่ว่า
น่าจะเป็นป่ามงครับ
น่าจะเป็นปลามองนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม
อ๋อ
อุ้ยปลาอะไรครับพี่ปลามองพี่ปลามอง
ถ้าไซส์นี้ก็โอเค
ไม่ยากพี่
สวยครับท่านผู้ชม เอาเลยครับปลามองแก้มบางไซนี้ก็สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวจะทิ้งสมออีกทีนึงครับผม เอาไหนพี่ลองยกดูสิ ขนาดไหนได้ โอ้โห ไซส์2ไม่ขาดนะพี่นะ
ครับได้ครับ
ได้อยู่แล้ว2 โลแน่ๆอยู่แล้ว โอเคสวยครับ
หน้ามงพี่
มือกลางเอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหหมานจริงๆครับผม
พี่เจ มาอยู่ที่เดิมผมอยู่ที่เดิมผมเลย
หมานจริงๆฮะเขาเป็นใครเขามาจากไหน <laughs> ไม่มีใครรู้ <laughs>
มองแล้วเนี่ย
ปลามองหรือเปล่า
หลุด